ก็ขออนุญาตครับพี่น้อง ที่มาร่วมครับชมงานแห่เทียนเข้าพรรษาของเทศบาลเมืองชุมเห็ดในครั้งนี้ครับ เราอยากให้ท่านเที่ยวงานด้วยมีความสุขนะครับ มาด้วยความ รักและความสามัคคีที่เกิดขึ้น เรามาเที่ยวงานวันนี้นะครับนี่ อยากให้พี่น้องครับมีความสุขในการมาเที่ยว แล้วก็ขออย่างหนึ่งครับอย่าให้มีเรื่อง นะครับเนาะซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกครับที่เทศบาลเมืองชุมเห็ดเรา ได้ร่วมกันจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งท่านสสสนองที่สนรงค์ ท่านได้ผลักดันงบประมาณมา เพื่อให้เทศบาลเมืองชุมเห็ดเป็นเจ้าภาพนะครับก็จะฝากครับน้องๆวัยรุ่นหรือว่าพี่ๆนะครับทุกท่านที่นี่ มาวันนี้เราอยากให้ท่านสนุกครับเรามีท่านชมไม่ว่าจะเป็นลิเกมวยแล้วก็กระตรึง แล้วก็เวทีนี้ล็อกแปดแสนอยากให้พี่น้องดูอย่างมีความสุขเพราะคนที่ดูที่นี่มีความสุขทุกคนผมก็จะดีใจปีหน้าฟ้าใหม่ครับถ้าท่านสสสนอง ผลักดันงบประมาณมาผมก็จะเอามาจัดให้ท่านนี้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ยังไงก็ช่างครับ ผมขอหนึ่งท่านสนุก กันอย่างสนุกสนานคือไม่มีเรื่องมีราวผมถือว่าจบวันนี้ล็อกกระแสเล่นให้อย่างเต็มที่ และก็อยากให้มี การจับเข้ารถขึ้นโกงครับวันนี้มีสองคัน ยังไงยังไงก็ฝากครับเทศบาลโรงเรียนอยากให้ท่านดูอยากให้ท่านมีความสุขจริง
น้องฟ้ากับน้องแป้งนะครับคุณพ่อจะไปรอที่สไลเดอร์ นะครับน้องฟ้ากับน้องแป้งนะที่พัดบอกผู้ปกครองนะครับเดี๋ยวพ่อจะไปรอที่สไลเดอร์นะครับน้องฟ้ากับน้องแป้งนะฮะเด็กผู้หญิงนะครับใครเจอก็ขอความกรุณานะฮะไม่เด็กหลงนะครับท่านเดี๋ยวให้ไปเจอคุณพ่อที่สไลเดอร์แล้วกันนะครับ
กับตาเด็กหลงนะครับประกาศแล้วนะเมื่อกี้นี้ให้ไปหาคุณพ่อครับที่สไลเดอร์นะครับ ก็วันนี้คงอยากให้ทุกคนครับสนุกร่วมกันเหมือนพี่เหมือนน้องจริงแล้วก็มีอะไรก็ให้ไปอภัยซึ่งกันและกัน นะครับก็อยากให้สนุกกับรอบแปดแสนต่อไปครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือด้วยจ้าขอบพระคุณครับขอบคุณครับท่านครับ